สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบอส The Tooly Boy เราจะมาเล่น The Survival Island Seed นะครับ หรือ map เป็น seed ของ 1.2.5 นะครับวันนี้ก็จะมาแค่คนเดียวไม่มีเพื่อนนะครับ พีทไม่มาก็เย่โอเค ไปบ้านยาย ไปบ้านตา ไปบ้านปู่ร้านตา โอเคผิดนะครับ เดี๋ยวจะเอา seed ไว้ใน description นะครับ seed เนี่ย หรือว่าจะ stop แล้วก็จะ copy ในนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ห้ามกดพวกนี้นะครับ มันจะโกง สร้างโลกเลยอ่ะ ก็survival ครับ ก็สร้างเอาสร้างชื่อไปเลยจริงปิ้ง โอเค สร้างไปแล้วคอมผมมันสร้างโลกช้านะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งครับ Every time you oh here we go โอเค ลงมาแล้ว โอ้ เกิดตรงน้ำ Yeah, let me kiss you ตุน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 โอเค The sun comes out, the moon go down จำผิดนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ก็ต้องตัดต้นไม้ โอเค โอ้ ได้ sapling เลยครับ sapling sapling ลากำผิด sapling ลาตัดไม้ชื่อไม่เอ้าทำไมแหลกเงี้ยโอเคครับไม่แหลกเงี้ยโห ขนาด single player ยัง lag อะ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 โอเคครับ สร้างได้ไม้มาแล้วนะครับ ก็สร้าง crafting table นะครับ crafting table เอาไว้ตรงกลาง รู้สึกว่า mob spawner จะอยู่ตรงกลางๆนี้เลยนะครับ ก็ต้องระวัง ลองดูก่อนว่าเล่นใน โอเค normal เราจะ survive ได้ไหม ก็ไม่รู้เกี่ยวกับบอสอีโอเคนะครับ ก็ตัดอันนี้มาเผื่อได้แอปเปิลนะครับ โอเคไม่รู้ว่าได้ยินเปล่า แต่ตอนนี้พี่ไอดูพี่ผมนะครับ ดูการ์ตูน ก็ ปลูกต้นไม้เยอะๆนะ แต่ไม่ได้แอปเปิล แอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลแอปเปิลโอเค นะครับใน Survival Island ที่ผมเล่นอยู่นี่ ผมพยายามจะเอา achievement ให้หมดทั้งหมดนี้เลยนะครับ achievement หมดนี้ ให้หมดจะหา diamond จะไปโน่นไปนี่ กำผิด ครับ ตรงนี้มันจะขึ้นไหมเนี่ย ขึ้นอยู่เนาะ โอเค ช่าง โทษ ครับ ก็ สร้าง pickaxe สร้าง pickaxe แล้วก็ไปขุดหินสัก2อันนะครับ เนี่ย รู้สึกว่าเขาบอกว่าตรงนี้ ครับ ก็ลงไปกัน นี่ไงครับ ตรงเลย เฮ้ย เนี่ย <laughs> ตรงเป๊ะเดะเลย Sunlight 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 โอเค the sun ครับ ขุดหินตรงนี้ก่อนแล้วกัน มันอันตราย อันตราย แล้วเราก็จะทำฟาร์ม ฟาร์ม สมฟาร์ม นะครับ ก็ เฮ้อ เยี่ยม เจ๋งเจ๋งเบยเบย โอเค ขึ้น จะขึ้นอ่ะ ชุบ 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 ซูซู โอเค เฮ้ยซู นะครับ ขุดนี้ออกแป๊บหนึ่ง อย่างที่เห็นนะครับ ผมมี too many item แต่ผมไม่ใช้ มัน cheating หรือว่าเขาเรียกมัน cheating เดี๋ยวจะทำฟาร์มก็เอา dirt มาสักประมาณ 10 อัน ถ้าเราได้ seed มากนะครับ ก็ประมาณ5ก่อนตอนนี้ ถ้ามี โอเค ก็ได้ประมาณเท่านี้ก่อน This place is so great ก็ รู้สึกว่าโฮมันต้องทำกับไม้อ่ะ ก็เพื่อ achievement นะครับ ก็ต้องทำ ไม้ก็จะเหลืออยู่3อัน ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ขุด ขอซีดหน่อย เฮ้ย พี่ร้องไห้ เป็นไรไหมกำ โอเคครับ ได้ซีด2อัน อุ้ย 3อันแล้วสิ นะครับ หา seed ชูชูชู ขอได้6อัน ขอให้ได้ขอให้ได้ เอาได้แค่กี่อัน3อันเอง นะครับ ก็ seed หมดแค่นี้แล้วมั้ง โอเค ชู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 โอเค พอดีเลย ห้ามวิ่งมากรู้สึกว่านะครับ เดี๋ยว เราต้องหาวิธีลงไปแบบ safely เราจะทำ mob trap นะครับ ก็ลงไปอีกสักเท่าไหร่ สักเท่าไหร่เลยนะ สักเท่าไหร่ เฮ้ย ลืม โอเค ก็จะมาตรงนี้ แล้วก็ขุดไปตรงนี้ครับ ให้ตกตรงเท้ามันพอดีเลยนะครับ ก็ตกตรงเท้ามันพอดี
โอ้ยไม่แปลกเลยที่มันได้คู่กัน โทษที
ครับ พี่อินกับหนังเกินนะครับ เฮ้ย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 โอ้นึกว่ามันเห็นแล้วมันก็จะ ฆ่าเราตาย ตาตาย โอเค รู้สึกว่ามันมูดี้สำหรับผมเกินนะครับ ก็ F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  brightness brightness 50 ก็พอ อ่ะ โอ๊ย ไม่ หนู <laughs> มีโคแถวนี้เปล่า เอ้า ทำไมเป็นเงี้ย แหลก โอเค เช็คอะไรแป๊บนึงครับ โอเค ไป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 ฮู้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 ฮ่าฮ่าฮ่าเอาอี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 กำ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  เฮ้ยเฮ้ยทำไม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  why why ชูชูเฮ้ย enchant bow ด้วย no no ครับ อันนี้ก็คือกับดักของเรา ก็จะได้ enchant bow มา โอ้ ได้ไอรอน3อันแล้วก็ เย้ I'm a winner เฮ้ย เอี้ย โอเค ไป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  เฮ้ย ไม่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  สตาร์ทใหม่เลยนะครับ โอเค <laughs> ก็เป็นอะไรที่เยี่ยมมากนะครับเฮ้ย ไม่มีของตรงเนี้ย มีอะไรตายตรงนี้เหรอ โอเค ผิด ไม่ใช่ละ มันยากเกินไปอะสำหรับผมนะครับ ผมให้พี่ๆน้องๆคนที่ใช้จุด 1.5 จุดเนี่ย easy อะไม่ใช่ hard <laughs> คิดดู normal ขนาดนี้จะได้เท่าไหร่นะครับ ผมกากก็ พี่ๆน้องๆทุกคนใครที่ทำได้ก็ทำไป ทำไปเลย กำ เอาตรงนี้เป็นบ้านเราดีไหมครับ Take it easy now. Easy. Okay. Hey, hey, no, please, no, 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 press, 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 press. กุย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 ทำไมฆ่ามึงไม่ได้ ทำไมกูฆ่ามึงไม่ได้ ทำไมกูฆ่ามึงไม่ได้ ไม่แฟร์อะ ฆ่ามันไม่ได้อะครับ โอ้โห คนต่อฆ่าคือคนสบาย โอเคผิด